โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม YS6 นั่นเอง คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือรีวิวนะครับ อาชีพ Ranger ในคลาส Hunter นั่นเอง หรือว่านักธนูนั่นแหละนะครับ จากคลิปเก่าเนี่ยผมได้รีวิวคลาสพีทไว้เนาะอ่าวันนี้ก็มาถึงคิวนักธนูกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการแปล skill นะครับ แล้วก็รีวิว skill ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะไปทำ quest เนี่ยเพื่อเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผู้ชมก็มารับชมกันเลยนะครับไปโอเคครับผู้ชมผมก็ได้ทำ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นคลาส Hunter กันเลยไป ครับผู้ชมผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นคลาส Hunter เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมารีวิว skill นะครับ พร้อมกับแปลให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ในส่วนของชื่อ skill เนี่ยต้องขออนุญาตเป็นการประดิษฐ์คำขึ้นมาเองนะครับ ในส่วนของการแปลต่างๆเงี้ย อันนี้ผมจะอ้างอิงให้ตรงเป๊ะๆเลยนะยกเว้นชื่อของ skill นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยไปอ่ะมาเริ่มที่ skill แรกนะครับ ลูกศรหลายนัด skill นี้นะครับจะเป็นการยิงลูกธนูนะครับไปด้านหน้าแบบกระจายนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพเนี่ย สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถยิงได้ สาม ครั้งนะครับ ในส่วนของ Passive นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของธาตุลมนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่าย skill แรงขึ้นนั่นแหละนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ
当たって。
อ่า นี่เลือกพื้นที่ได้นะครับ
どいて。いけ。
อ่า ยิงได้ สาม ครั้ง อ่า skill ที่สองนะครับ ลูกศรลมกดนะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการยิงทอร์นาโดนะครับโจมตีศัตรูได้หลายครั้งนะครับ สร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ในแต่ละครั้ง หากพายุทอร์นาโดเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายเดิมนะครับ ในครั้งแรกเนี่ย damage จะเป็น สองจุดห้า เท่า และในครั้งถัดไปนะครับ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละฮิตนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วน passive นะครับ ลูกศรหมุนเนี่ยทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะบาดแผลลมนะครับ สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีในระยะ แปด วินะครับ ก็พูดง่ายๆคือทำให้ธาตุลมแรงขึ้นนั่นแหละนะครับ skill มันก็จะประมาณนี้
切り
อ่าเป็นทอร์นาโดไปข้างหน้านะครับ
竜巻が来るよ。
อ่ะต่อไป skill ที่สามนะครับ skill พรแห่งแสงนะครับ skill นี้นะคะจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี นะครับให้กับตัวเองแล้วก็สมาชิกในปาร์ตี้นะครับของพลังโจมตีเวท สี่ร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พูดง่ายๆคือยิ่งพลังโจมตีเวทเยอะก็จะทำให้ฮิวแรงขึ้นนะครับ อ่ะส่วน passive นี้นะครับก็จะเป็นการมอบเกราะนะครับให้กับตัวเราแล้วก็พันธมิตรนะครับแล้วก็เพิ่มบล็อก แปดเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย เอช พี สูงสุดอีกด้วยนะครับระยะเวลาเนี่ยก็คือ สิบห้า วินาทีนั่นเอง อ่ะผมจะแชร์ให้ดูนะครับ
アルマ様、
นี่ก็เป็นการฮิวหมู่นี้นะแล้วก็จะมีเกราะด้วยนะครับก็คล้ายๆพีทนั่นแหละ
私の祈りを。
อ่าถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆครับ ต่อไป skill ที่สี่นะครับระบำคลื่นลม skill นี้นะจะเป็น skill buff นะครับเพิ่มความเสียหายเนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับอ่าสอง skill ด้านบนนี้นะครับอ่าก็ประมาณนี้ ส่วน passive ผมไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าขาดศิลา อ่ะเดี๋ยวแชร์ให้ดูนะครับ
本気出すよ。
จะเป็นการ buff แบบนี้และสอง skill แรกมันก็จะแรงขึ้นนะครับ
ていやー、どいて。竜巻が来るよ。
อ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปแชร์ให้ดูกับมอนแล้วกันเนาะต่อไป skill ที่ห้านะครับน้ำพุแห่งชีวิต skill นี้นะครับจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนรอบๆนะครับคล้ายๆกับ skill ของพีซนะครับที่เป็นลูกโซ่นั่นแหละ skill นี้นะครับถ้าจะให้ฮิวแรงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีเวทนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหม ก็จะคล้ายๆของพีซนะครับ
自然の恵みよ。
เป็นลูกโซ่นะครับอ่าเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ มาดู passive ด้านข้างกันบ้างครับ passive นี้นะครับจะฟื้นฟู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี สูงสุดทุกครั้งนะครับก็พูดง่ายๆก็คือ recharge mana ได้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ส่วน passive นี้นะครับบาดแผลลม skill นี้ครับจะเพิ่มบาดแผลลมและคำสาปลมสามวินะครับก็พูดง่ายๆคือทำให้ติดธาตุลมแล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ skill สุดท้ายนะครับ skill ธนูฝนวิญญาณนะครับ skill นี้ครับจะเป็นการยิงธนูวิญญาณไปยังตำแหน่งที่เราเลือกนะครับเป็น เอ โอ อี นั่นแหละ และสร้างความเสียหาย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในแต่ละฮิตนั่นเอง อ่าถ้าผมใช้ให้ดู นี่เลือกพื้นที่นะครับค่อนข้างกว้างเลย
矢の雨よ。
อ่าแบบนี้นะครับเหมาะกับการเคลียร์มอนเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ย skill ผมก็ได้รีวิวไปทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไป test combo นะครับกับ monster ผู้โชคดีใน map นี้นะครับไป
それ、どいて。切り開け。降りなさい。行け。風よ。おりゃあ、風よ。どいて。ていやー。
どいて。切り開け。当たって。振りなさい。竜巻が来るよ。当たって。えいや、本気出すよ。当たって。切り開け。いけ。矢の雨よ。ていやー。どいて。ブリランテ。敵を葬り去るわ。切り開け。どいて。どいて。えい、切り開け。それ。矢の雨よ。切り開け。どいて。遊びはここまでよ。どいて。行け。竜巻が来るよ。
ครับคุณผู้ชมสำหรับอาชีพ
風よ。
Ranger นะครับในคลาสของ Hunter นะ ซึ่งก็จะแตกต่างกับพีทโดยสิ้นเชิงนะครับ ที่เป็น support จ๋า หากใครชอบสาย damage ที่ตีไกลนะครับ ผมก็แนะนำ Hunter เลยยิงมันมากๆนะครับ และแถมไวด้วยนะ skill เอ อี อีกด้วยนะครับ อ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดใส่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในอาชีพถัดไปหรือคลาสถัดไปนะครับ จุ๊บจ้า